ในการทำเทียนจะมีส่วนประกอบหลักๆ ด้วยกันสองส่วนคือ ไส้เทียน ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมาก เพราะเทียนจะจุดได้ดี ทนนานหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาทำไส้เทียน ซึ่งมาจากเส้นด้ายที่นำมาฟั่นให้มีลักษณะเป็นเกลียว เพื่อให้เกิดการเผาไหม้อย่างต่อเนื่องและไม่เร็วเกินไป ส่วนเนื้อเทียนซึ่งได้มาจากธรรมชาติ เป็นไขที่ผึ้งขับออกมา จะนำมาใช้สำหรับการคลึงรอบไส้ ฟั่นให้เกิดเป็นเล่มเทียนที่ได้ลักษณะเรียวยาวตามน้ำหนักที่ต้องการ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน